สวัสดีครับผม พ่อปลาคอตัวใหญ่ๆครับ อึ๊บ ปลาบืนครับพี่น้อง หลังจากฝนตกครับผม โอ้ยจอยครับพี่น้องเลย ให้พี่น้องนี่เบิ้งครับ นี่ครับ ปลาคอครับปลาคอ ใส่ได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ น้องลางคูนะครับพี่น้อง อาจสิแฉงเมื่อไรไปนะครับ จะป่วนจะจ้อย ปลาบืนครับพี่น้องปลาบืน คูณ เดี๋ยวผมจะปลาดุกก่อนครับ สัตว์ไม่ซุ่มแล้วครับ ยังไงก็ตายครับพี่น้อง อาจจะทายได้พอดีไปไหนเด้อพี่น้อง มีคนจับกล้องนะครับ ไปผู้เดียวมาผู้เดียวครับ น้ำไหลลง คอ ปลาซิวปลาไหลครับ รอบนี้ เดี๋ยวจังไรก่อน บ่สมอ้วนเลยครับพี่น้อง ปลาบ่อ้วนปานใดครับ นี่นะครับ ปลาบืนครับปลาบืน อุ๊บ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  ชึบ อยู่ในซุ้มแล้วครับ เก็บลงไป บ่อ้วนปานใดครับ นี่ครับ ผลงานครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสองครับพี่น้อง ปลาคอซี่ปลาดุกหนึ่งครับ เที่ยวแรกก็ไปเดี๋ยว บ่ผมไปเอามาในถุงนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเพิ่งในกะละมังหนึ่งครับพี่น้อง กะละมังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งนี่ครับ สรุปว่า นี่ครับสรุปพี่น้องให้เบิ่งครับ เมื่อวานผมลงไปจับคูนี่นะครับ อยู่นี่ปลาดุก นี่ครับ คอ อันนี้ผมเปลี่ยวมาตะทงครับ นี่ครับบ่แม่นชุดแรกนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยวมาตะทงครับดุกตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ เห็นชัดบ่พี่น้อง เปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับความงาม นี่ครับ คอกับวิธีพร้อมงามครับแต่ว่าอ้วนดีครับ นี่ครับ ฝนตกปลาบืนนะครับปลาดุกใหญ่ครับ นี่ครับ สรุปแล้วว่า มื้อนี้ก็ อยู่นี่ก็ประมาณสองสามโลกว่าสี่โล เอาไปไว้ในบ้านแล้วก็ประมาณสี่โลครับ ในประมาณแปดโลนะครับมื้อ ครับสรุปว่าคืนนี้ครับหมานอยู่ครับใช้แน่ อืมมีแต่ตัวความงามเสื้อชุดแรกอะ แต่ว่าเป่าได้ปลาคอตัวใหญ่ครับผม ได้หลายอยู่ครับ อืมมื้อนี้มันมีแต่พร้อมงามครับ ปลาดุกน้อยพร้อมงามครับ ปลาคอก็อ้วนดีครับ บ่จ่อยเด้ครับ นี่ครับปลาคอก็ได้ พร้อมงามครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ฝากลาเพียงแค่นี้ครับคืนฝนตกครับอีสานบ้านเฮา ก็เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ